ลูกค้าซื้อที่ดินมา หกสิบเอ็ด วาครับ และให้ออกแบบบ้านให้อยู่กัน แปด ครอบครัว ยี่สิบ กว่าชีวิตเนี่ย มันจะออกแบบยังไงครับ บ้านมันจะออกมาเป็นสวนสนุกหรือเปล่า คลิปนี้ไปดูกันครับ บ้านหลังนี้ครับถูกออกแบบอยู่บนถนนเจริญกรุงนะครับ ลูกค้าเนี่ยไปซื้อที่ดินมา หกสิบเอ็ด ตารางวา หน้ากว้างเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด เมตร แล้วก็ลึกประมาณ ยี่สิบสอง เมตร โอ้โห แค่ setback เนี่ยครับมันก็ไม่พอที่จะสร้างแล้ว ลูกค้าตั้งโจทย์มาว่าจะต้องมีครอบครัวเนี่ยครับที่เป็นครอบครัวของเจ้าของบ้านเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครอบครัว แล้วก็เป็นครอบครัวของคนดูแลเนี่ยครับอีก สอง ครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสมาชิกที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้มันจะมีอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบ คน ให้เผื่อห้องนอนสำหรับแขกเนี่ยอีกสัก สอง คน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับบ้านหลังนี้มันจะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับคนเต็ม option เนี่ยประมาณถึง ยี่สิบสอง คน คน ยี่สิบสอง คนที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันเนี่ยมันต้องมีที่จอดรถมันต้องมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยครับได้เหมาะสมกับทุกๆคนเลย อันดับแรกนะครับพอเราได้โจทย์นี้เสร็จแล้วเราก็ลงสำรวจที่ดินดูว่าที่ดินของเราเนี่ยครับหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้าง หลังจากที่เราไปสำรวจที่ดินเนี่ยครับเราก็เจอเซอร์ไพรส์เลยครับที่ดินของเราเนี่ยเป็นทางสามแพร่งพอดีเลย แล้วขนาดถนนเนี่ยก็ค่อนข้างเล็กมากเลย ไปดึงตลับเมตรเนี่ยครับเช็คมาเนี่ยความกว้างของถนนเนี่ยมันอยู่ประมาณสามเมตรหกสิบเองครับอันนี้เป็นข้อที่สองเลยครับที่มันจะเป็นประเด็นว่าระยะบ้านของเราเนี่ยครับมันต้องเซตเข้าไปอีกจากกึ่งกลางถนนเนี่ยครับอีกหกเมตร ที่ดินของเราเนี่ยก่อนก่อสร้างได้เนี่ยมันอาจจะต้องเซตมากกว่าสี่เมตรยี่สิบอีกครับพอเราเจอปัญหาสองอย่างในไซต์ก่อสร้างเนี่ยอันดับแรกเนี่ยครับเป็นเรื่องของทางสามแพร่งที่เราต้องจัดการปัญหานี้ เพราะว่าเวลารถเข้ามารถเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับมันจะเกิดปัญหาเราก็ต้องหาวิธีเข้าบ้านให้มันดีให้มันเหมาะสมครับต่อไปคือที่จอดรถที่บ้านหลังนี้ต้องใช้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีสี่คัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับแค่โจทย์แรกเนี่ยเราก็ค่อนข้างเครียดกันแล้ว ยังไม่รวมไปถึงพวกระยะล่นข้างๆที่ดินเนี่ยฮะถ้ามีช่องเปิดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องสองเมตร และต้องสามเมตรในชั้นที่สามขึ้นไป ถ้าไม่มีช่องเปิดกฎหมายอนุญาตให้เป็นผนังทึบได้ในระยะหนึ่งเมตรนะครับพอเราได้ข้อมูลสำรวจเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราก็มาจัดโซนว่าใครควรอยู่ตรงไหนแบบไหนนะเริ่มจากที่จอดรถพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็การระยะทางสามแพร่งให้เราเลี้ยวขวาเข้ามาหน่อยนะครับให้มีที่จอดรถเนี่ยจอดซ้อนคันสี่คันนะครับเสร็จแล้วเดินเข้ามาปุ๊บมันก็เป็นโถงทางเข้าบ้านที่ต้องการแต่งให้มันแบบมีอารมณ์ soft ๆนุ่มๆหน่อยเหมือนกำลังเดินเข้าสวนผ่านประตูผ่านบ้านเข้าไปนะครับเราก็มาดูก่อนครับว่าสมาชิกในบ้านเนี่ยแบ่งเป็นกี่กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยครับเป็นกลุ่มของเจ้าของบ้านที่มีพี่ใหญ่และน้องสาวน้องชายเนี่ยทั้งหมดสี่ครอบครัว ต่อมาก็เป็นคุณแม่และต่อมาก็เป็นคุณยาย ส่วนคุณยายเนี่ยครับอายุมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการจัดโซนการจัดลำดับเนี่ยคุณยายก็อาจจะต้องให้อยู่ชั้นหนึ่งแล้วคุณยายเนี่ยครับก็จะมีคนดูแลอีกอย่างน้อยเนี่ยสองคนที่เป็นแม่บ้าน คุณยายเนี่ยก็จะถูกวางโซนไว้ด้านล่าง แต่ด้านล่างเนี่ยมันก็จะทึบเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็ต้องมีส่วนของสวนของระเบียงของแปลงผักให้มันมีบรรยากาศ relax สักนิดนึงนะครับก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนต่อมาครับคนดูแลเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาแล้วก็สามารถวนมาดูแล service ได้ และต่อจากนั้นครับก็จะเป็นส่วนของครอบครัวของคนขับรถที่มีอีกอย่างน้อยเนี่ยสามคน ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีคนพักอาศัยอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นห้องคุณยายหนึ่งคน แม่บ้านสามคน แล้วก็คนขับรถอีกสามคน ชั้นหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างแน่นมากแล้วครับมาถึงลำดับต่อไปครับชั้นสอง เราเดินวนขึ้นมานะครับตรงนี้เราใส่ลิฟต์ไว้หนึ่งตัวครับเปิดประตูลิฟต์ออกมาจะเดินเลี้ยวเข้ามา จะเป็นส่วนของ common room ครับที่จะมีห้องนั่งเล่น มีส่วนต่อไปเป็นส่วนของครัว แล้วก็ส่วนของคุณแม่เนี่ยครับจะอยู่ติดกับครัวเลยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบทำกับข้าวให้ลูกๆ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เวลาที่ลูกๆเนี่ยกลับมาจากข้างนอกเดินผ่านชั้นสองเนี่ยครับก็จะได้เจอได้พบปะกับพ่อแม่ก่อนส่วนด้านหน้าของบ้านเนี่ยครับมันก็จะเป็นหนึ่งครอบครัว ครอบครัวนี้ครับจะอยู่กันสามคน โดยที่จะมีห้องนอนสามห้องแยกเลย แล้วก็ห้องน้ำโดยที่จะมีห้องนั่งเล่นส่วนตัวเนี่ยครับที่เปิดประตูเข้าไป จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวที่เป็นทางสามแพร่งเข้ามาเนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวที่ปลูกต้นไม้ ตัวที่เป็นผนังทึบนะครับเพื่อกันพวกรถที่เข้ามาชน ตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาฮวงจุ้ยว่าเราต้องปลูกต้นไม้ใหญ่บังพลังชี่ไว้ และตรงนี้ครับหลังของต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็เป็นส่วนของห้องน้ำที่จะมาตอบสนองฟังก์ชันของห้องนอนทั้งสามห้องเนี่ยพอต่อมาครับในชั้นที่สาม ก็ถูกแบ่งเป็นสองครอบครัว โดยที่ขึ้นลิฟต์มาหรือว่าเดินขึ้นบันไดเนี่ยครับก็เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา ในส่วนที่ด้านหลังบ้านเนี่ยครับก็จะเป็นห้องนอนสามห้องนอนเหมือนกันที่เป็น master เนี่ยครับหนึ่งห้องจะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัว และส่วนอีกสองห้องเนี่ยครับก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับฝั่งนี้ก็จะถูกเปิดให้มองเห็นวิวเหมือนกันนะมาจนถึงฝั่งด้านหน้าของบ้านเนี่ยครับแปลนของหลังเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับมีสามห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นเล็กๆอีกเหมือนกันนะครับมาส่วนในของชั้นที่สี่นะครับชั้นที่สี่เนี่ยเป็นชั้นของพี่ใหญ่พี่สาวนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนของเหมือนเพนท์เฮาส์เลยที่จะมีห้องนอนเนี่ยครับสามห้องสองห้องเนี่ยเป็นของห้องลูกแล้วก็อีกหนึ่งห้องเนี่ยครับเป็นของห้องตัวเองลองสังเกตว่าจะมีพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยใหญ่หน่อยจะเป็นส่วนรวมของบ้านที่น้องๆเนี่ยครับจะขึ้นมารวมในห้องพี่สาวโดยที่จะมีบ่อแช่มีอ่างแช่เล็กๆเป็นส่วนของปาร์ตี้เล็กๆเนี่ยครับอยู่หน้าห้องนอนได้เลยพอเดินเข้าห้องนอนมาปุ๊บก็จะมีส่วนของ walk-in closet ที่จะเชื่อมต่อกับตัวห้องน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่างล้างหน้าของห้องน้ำชั้นเนี่ยครับก็จะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างล้างหน้าสองใบสามารถเข้าไปใช้ห้องน้ำได้พร้อมๆกันเลยและส่วนที่ไปอาบน้ำเนี่ยครับมันก็จะมีประตูกั้นประตูปิดสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้พอมาในส่วนของดาดฟ้าเนี่ยครับจะเป็นส่วนของห้องพักแขกและแล้วก็จะเป็นลานปาร์ตี้ข้างบนนี่จะเป็นซักล้างเลยแล้วก็มีลานปาร์ตี้มีห้องน้ำแขกมีห้องนอนแขกนะครับด้านหลังเนี่ยถือมันเป็นฝั่งทิศตะวันตกแต่ผมเลือกเอาลานกว้างๆเนี่ยไว้เพราะว่าตรงนี้บริเวณที่ดินของเราเนี่ยครับมันสามารถมองเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาได้ด้วยผมก็เลยเลือกมีพื้นที่ปาร์ตี้ตอนเย็นๆแล้วก็สามารถไปจัดกิจกรรมด้านบนได้ด้วยบรรยากาศภาพรวมของบ้านเนี่ยครับมันก็จะเป็นบ้านที่มีสี่ชั้นโดยที่มีดาดฟ้าด้วยและจอดรถได้สี่คันหน้ากว้างของบ้านหลังนี้อย่าลืมครับว่ามันกว้างที่ สิบเอ็ด เมตร แล้วมันก็ลึกที่ ยี่สิบสอง เมตร และอยู่บนทางสามแพร่งอีกต่างหากนะครับปัญหาใหญ่ของเราเลยที่ที่เราเจอกับไซต์โครงการนี้นะครับทุกปัญหาในไซต์ก่อสร้างของเราเนี่ยครับถ้าเราลงไปสำรวจเราลงไปวิเคราะห์ว่าตรงไหนมันเกิดปัญหายังไงแล้วเราแก้ปัญหาเป็นจุด by จุดไปนะครับบ้านหลังนี้ครับมันอาจจะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยที่มันไม่ใหญ่มากนะครับโดยใจความของบ้านหลังนี้ครับเขาว่าแยกกันอยู่ตามคอนโดในแต่ละที่เขาก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยครับเราต้องมีบ้านเราก็อยากอยู่ร่วมกันกับทุกๆคนได้พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกๆวันอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเลือกที่จะมาซื้อที่แปลงเล็กๆสักแปลงหนึ่งครับแล้วก็สร้างบ้านให้คนในครอบครัวเนี่ยครับได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันลักษณะบ้านมันก็ออกเป็นประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับที่ฟังคลิปนี้จนจบและถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับ Weekly House ในวันเสาร์นี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วมาเจอกันใหม่สัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ